เที่ยวมิเอะไปกินซีฟู้ดปิ้งย่างโดยอาม่าซัง ตื่นตาอาม่าซังดำน้ำเก็บหอยตัวเปล่า เที่ยวเมืองนินจาดูปราสาท แวะช้อปปิ้งสุดชิค ดูวิวสวยสุดอลังการ กินของกินอร่อยที่ถนนคนเดิน ทำเครื่องประดับจากไข่มุกแท้ด้วยตัวเองโดโมโดโมสวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อกิ๊กจากช่องกินอยู่ดีนะคะ เริ่มต้นด้วยบาร์บีคิวซีฟู้ดสดๆ ที่ย่างโดยอาม่าซัง นักดำน้ำหญิง อาชีพดั้งเดิมที่สืบต่อกันมากกว่า สองพัน ปี เที่ยวต่อกันที่เมืองนินจาอิกะ ได้พบกับนินจาตัวจริง มีพิพิธภัณฑ์นินจา และโชว์สุดมันทำเอาตื่นตาตื่นใจตลอดเวลา และใกล้ๆยังมีปราสาทอิกาอุเอโนะที่สวยมาก จากนั้นแวะศาลเจ้าอิเซะด้านหน้าจะมีถนนคนเดิน บรรยากาศเมืองเก่าญี่ปุ่นแท้ๆ มีร้านค้าร้านขนมอร่อยๆอยู่อีกเพียบ ส่วนสายกิจกรรมไปทำของขวัญให้ตัวเอง ทำเครื่องประดับจากไข่มุกแท้ จากนั้นไปดูโชว์สุดพิเศษ อาม่าซังดำน้ำตัวเปล่าเก็บหอยที่หาดูได้ยากมาก จากนั้นไปขึ้นเขาชมวิวสุดอลังการ ไปกินซอฟต์ครีมขี่ไม้กวาดถ่ายรูปคล้ายกับลอยเหนือทะเล ปิดท้ายด้วยจุดรวมของกินคาเฟ่และของฝากสุดชิคครบจบในที่เดียว แต่ที่เล่ามายังเป็นแค่น้ำจิ้ม เพราะที่มิเอะยังมีที่ดีๆรอให้ไปเที่ยวอีกเพียบเลย ยังไงฝากทุกคนติดตามช่องกินอยู่ดีด้วยนะคะ